ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ต่ายชุติมา ทิมพิธา เผยโมเมนต์ลูกสาวน้องพี่พิมกับกิจกรรมวันหยุดที่แสนอบอุ่น เรียกว่าเป็นอีกโมเมนต์อบอุ่นนะคะสำหรับนักแสดงสาวต่ายชุติมาธิปนาถกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลนะคะ ที่ถึงแม้จะลดสถานะจากสามีภรรยา แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาวน้องพี่พิมล่าสุดนะคะต่ายชุติมาก็ได้เผยคลิปโมเมนต์น่ารักนะคะของลูกสาวน้องพี่พิมกำลังทำพาสต้ากับมาม่านะคะพร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่ได้ใส่เพลงเพราะพี่พิมเขาแต่งเพลงระหว่างทำพาสต้ากับมาม่าหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีคนบันเทิงนะคะรวมถึงแฟนคลับนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะอาทิหมอเจี๊ยบนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าน่ารักและก็แฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมในความเก่งและก็ความน่ารักของน้องพี่พิมนะคะเช่นพี่พิมพ์เก่งมากลูกแม่ครัวอารมณ์ดีจังอาหารต้องอร่อยแน่ๆพี่พิมพ์เก่งมากลูกมาทำให้กูกับกิมกินบ้างแม่ครัวอารมณ์ดีจังเลยอาหารต้องอร่อยมากเก่งอะไรขนาดนั้นพี่พิมพ์ทำอาหารคล่องแถมแต่งเพลงไปด้วยได้อีกภูมิใจเลยไปทำให้คุณพ่อทิมทานด้วยนะเก่งมากลูกสาวน้องพี่พิมพ์กับคุณแม่ต่ายทำกับข้าวน่ารักอาหารอร่อยแน่เลยเชฟอารมณ์ดีเสียงเพราะจังเลยค่ะ
Homemade pasta from our homemade recipe. From our homemade recipe. Already looks so good to me. La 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 la.
ส่วนด้านทีมพิธานะคะก็ออกมาโพสต์คลิปน่ารักกับลูกสาวนะคะที่กำลังอ่านหนังสือให้คุณพ่อฟังพร้อมระบุแคปชั่นว่า on time for bed หลังโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆนะคะต่างเข้ามากดหัวใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นมากมายนะคะเช่นตอนอยู่กับผบ.ของบ้านพ่อน่ารักน่าเอ็นดูเสมอเลยนะคะฉันไม่สามารถเรียกคนอื่นที่เป็นนายกได้เพราะคนอื่นที่ได้มาคือคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกคุณพิธาคือนายกคนเดียวในใจนายกพิธาน่ารักค่ะคุณพ่อคุณลูกถึงวัยแท้พักผ่อนเยอะๆนะคะฝันดีทั้งคุณพ่อและคุณลูกน่ารักมากจริงๆนะคะน้องพี่พิมพ์พี่ทีมและดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะฝันดีค่ะฝันดีเช่นกันค่ะพ่อลูกสาวนอนหลับสบายค่ะนอนหนังสือตัวน้อยของพ่อทีมแม่ต่ายน่ารักพ่อลูกคู่นี้น่ารักจังเลยค่ะเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็อบอุ่นมากค่ะเห็นโมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนะคะไม่น้อยที่ลุ้นเชียร์อยากให้ทั้งสามคนนะคะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ